โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกๆคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมในช่องเซนทอร์นะครับ เราจะมาแนะนำกิจกรรมใหม่ Free Fire กันนะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย วันนี้มาวันนี้เลยนะครับ อืม กิจกรรมนะครับ เป็นกิจกรรมที่สามารถเล่นได้ทุกคนกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ กิจกรรมนี้มาในวันที่ สอง เดือน เจ็ด และจะหมดภายในวันที่ สิบเก้า เดือน เจ็ด นะครับ หรือประมาณ สิบหก วันนะครับ สิบหก วันหลังจากนี้นะครับ รางวัลล็อกอินนะครับ ก็จะได้เป็นบัตรสุ่ม อี โอ นะครับ วันที่ สิบ เดือน เจ็ด เวลาตีสี่เป็นต้นไปนะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ของเดือน เจ็ด เหมือนกันนะครับ ก็คือระยะเวลาประมาณ หนึ่ง วัน ก็จะหมดเขตตีสามห้าสิบเก้านะครับ สามารถรับฟรีได้ทุกคนเลยนะครับ อันต่อมาครับ ภารกิจรายวันนะครับ ก็จะสามารถรับได้ทุกคนเหมือนกันนะครับ ล็อกอิน ล็อกอินจะได้หนึ่งอันนะครับ เล่นจบเกมในโหมดใดก็ได้ ในโหมดใดก็ได้คือเราจะเล่น ซี ซี ลงแรงหรือโหมดธรรมดาก็ได้รับนะครับ ทำ damage สามร้อย damage ในโหมดใดก็ได้ เราก็แค่ยิงให้มันครบ สามร้อย damage นะครับ แค่นั้นก็จะได้รับ สังหารศัตรูในโหมดใดก็ได้นะครับ แค่คนเดียวก็สามารถรับได้แล้วนะครับ อันนี้ดีมากเลยนะ อันสีส้มๆเนี่ย ส่วนอันต่อมานะครับ เป็นของรางวัลทั้งหมดที่จะได้นะครับ จัดการศัตรูเจ็ดคนเพื่อรับรางวัล Ultimate Match นะครับ ยากนะครับอันนี้ ส่วนของรางวัลที่ได้ในนักสู้เลเวลหนึ่งก็จะตามนี้เลยนะครับ ส่วนเลเวลสี่ก็จะได้เป็นโปรไฟล์ แล้วก็เป็นภาพพื้นหลัง Airboard นะครับ วิ Airboard ลายเท่นะ เท่เท่เท่แล้วก็จะได้เป็นเอ่อตู้นะครับ เอาไปวางแจกของรางวัลได้ เอ่อมัน อันนี้ก็คือถ้าใช้หนึ่งอัน หนึ่งอันตรงนี้นะครับ หนึ่งอันตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ย โอเค มันจะแค่สิบ damage สิบแบบสิบเป๊ะเลยนะครับ แต่ถ้าใช้สองอันนะครับ แนะนำให้ใช้สองอันนะครับ มีโอกาสคุ้มกว่านะครับ ที่จะได้สามสิบ อ่ะ มาลองกดกัน นั่นเห็นไหมครับ ได้ยี่สิบสาม มากกว่าถึงสามนะครับ มันก็จะคุ้มกว่า กดอีกครั้งได้ไหมครับ ได้ครับ กดอีกครั้งนะครับ ยี่สิบแปด เห็นไหมครับ มันจะคุ้มกว่ากดหนึ่งอันนะครับ ถ้าใครมีหนึ่งอันก็พยายามอย่าเพิ่งกดหนึ่งอันนะครับ เก็บให้มันได้สองอันก่อนนะครับ ค่อยมากด ส่วนหมัด ultimate เนี่ยนะครับ อันเดียวมี damage ห้าสิบถึงแปดสิบเลยนะครับ แรงมากนะครับ โอ้ได้หกสิบแรงนะครับ แรงมากๆนะครับ อ่า ส่วนกิจกรรมหน้าเว็บนะครับ เว็บกิจกรรมเนี่ย สามารถกดเข้าไปเล่นได้ฟรีๆเลยนะครับ เราสามารถรับเหรียญได้นะครับ ตรงนี้ เพียงหนึ่งเกมนะครับ อ่า สำหรับที่ผมกดรับไปเมื่อกี้นะครับ มันจะเป็นรางวัลล็อกอินนะครับ แล้วก็เพียงหนึ่งเกมก็คือเล่นหนึ่งแมตช์นะครับ ส่วน พี สามเกมก็คือเล่นสาม สามแมตช์นะครับ สามเกม พี ห้าเกมก็ห้าแมตช์นะครับ ก็สามารถหมุนได้เลย อ่า เริ่ม โอ้โห ได้ถึงเลเวลสองเลยเนี่ย แรงมากนะครับ ครับ ได้รับมาถึงสองเลยนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ กิจกรรม อ่า พยายามกดที่ให้มันขึ้นสีแดงก่อนนะครับ นี่ครับ <laughs> โอเคครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับร่มนะครับ ฟรีๆเลยอันนี้เป็นกิจกรรมสามารถเล่นได้ทุกคนนะครับ ที่ผมพูดไปเนี่ย บัตรก็ได้ครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ ครับวันนี้ก็มาแนะนำกิจกรรมเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ